บอย ถกลเกียรติพาครอบครัวเที่ยวฝรั่งเศส เปิดภาพอบอุ่น พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก และลูกสาวสวยสะดุดตาระดับนางเอก เรียกได้ว่าเป็นภาพครอบครัวที่ทั้งอบอุ่น และสะดุดตาไปพร้อมๆกันสำหรับครอบครัวของบิ๊กบอสแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างบอย ถกลเกียรติ วีรวรรณที่ล่าสุด ได้ควงภรรยาสุดที่รักปริมกณิกาและลูกสาวทั้งสองคนน้องปราง ปรางสินี วีรวรรณกับน้องเป่า ปวรดา วีรวรรณบินลัดฟ้าไปพักผ่อนกันที่ประเทศฝรั่งเศส พร้อมอัปเดตภาพสวยๆ ให้แฟนๆ ได้ชมกันผ่านโซเชียล งานนี้นอกจากจะได้เห็นความสวีทของคู่คุณพ่อคุณแม่ที่ยังคงหวาน ไม่เปลี่ยนแล้ว ไฮไลท์ที่ทำเอาหลายคนต้องโฟกัส ก็คือความสวยแป๊ะของสองสาวพี่น้องน้องปรางและน้องเป่าที่ยิ้มหวานละมุนในทุกช็อตถ่ายรูปคู่กันทีไรก็พาให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นทันทีบอกเลยว่าหน้าตาออร่าสะดุดตาจนหลายคนอดไม่ได้ที่จะคอมเมนต์ว่าสวยระดับนางเอกกันเลยทีเดียว ไม่แปลกใจเลยว่าถ้าทั้งสองสาวจะเดินตามรอยคุณพ่อเข้าวงการบันเทิงในอนาคต เพราะทั้งบุคลิก หน้าตาและเสน่ห์แบบธรรมชาติครบเครื่องพร้อมแจ้งเกิดแบบสุดๆ แฟนๆ ก็เตรียมรอลุ้นกันได้เลยว่าอีกไม่นานเราอาจจะได้เห็นสองสาวในจอทีวีแน่นอน